ตื่นนอนตีสามตีสี่ วันนี้เราจะไปตกปลา เมื่อวานบอกผอบอว่า นัดเพื่อนไปออกหมายกันวันนี้ เหยื่อปลอมพร้อมคันเบ็ดที่มีกบยางกระดีกบกระโดดเราพร้อมลุย ขี่มอเตอร์ไซค์คันเดิมคันเก่งเพื่อนก็เป็นกันเองไปด้วยกันทุกที่ ช่อนชะโดกระสูบใสดีๆตัวเล็กๆก็มีแต่เราไม่เอาเราปล่อยไป ขับรถลัดเลาะตามคลองกับเพื่อนพ้องอุดมการณ์เดียวกัน บอกบุฟเฟ่เราก็ไม่หวั่น เพราะเรานั้นชอบการตกปลา
นี่คือสภาพคลองทวีวัฒนาครับผม
ตกปลาสายหน้าดินก็มีเหยื่อหลักๆก็มีทั้งรำขนมปัง
นั่นก็จะเป็นสะพาน ที่มาจากสายสามครับผม เมื่อเช้าก็ว่าจะมาตรงใต้สะพานครับเพราะว่าเต็มไปหมดครับผม
ไส้เดือนเหยื่อหมักต่างๆตกเอาบ้างปล่อยบ้างวิธีคนตกปลา
<laughs> มาไม่ทันผมมาก็เก้าโมงแล้วครับ ส่วนเบ็ดผมก็วางไว้ตรงนู้นครับ ส่วนทางนี้ก็ จะตรงไปทางสนามหลวงสองครับท่านผู้ชม นี่ครับหมายสวยๆ ทางทางก็จะเป็นต้นไม้เขาเรียกต้นอะไรครับดอกเหลืองๆสวยๆเลยครับผม นี่ก็หมายสวยๆครับผม ที่คลองทวีวัฒนาครับผม นี่ครับท่านผู้ชม ข้างๆทางก็จะมีถุงขยะให้นะครับสำหรับนักตกปลาที่มาครับก็อย่าลืมปฏิบัติตามด้วยนะครับ เศษ เศษอาหารเศษถุงเหยื่อที่ท่านเอามานะครับเอามาแล้วก็กลับไปได้นะครับถ้าไม่เอากลับไปครับก็มีถุงนี่เป็นถุงขยะให้ครับผม ก็จะวางเรียงรายนี้ไปตลอดทางครับผมจะมีถุงขยะไปตลอดเลยครับผมนี่ครับท่านผู้ชม ตัวเบ็ดที่ผมใช้วันนี้นะครับก็เป็นชินุเบอร์สามครับผม มองเห็นหรือเปล่าครับ นี่ครับเกี่ยวกับเม็ดโฟมครับผม ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ตีเหยื่อชุดสองไปนะครับ ชุดแรกก็ดึงไปสองทีนะครับ ไม่ได้เปิดกล้องวิ่งไปงัดไม่ได้เปิดกล้องครับผมไม่อยู่ทั้งสองครับผม <laughs> นี่ก็ผมเปลี่ยนมาเป็น ตะขอชินุเบอร์สามครับผม ก็มารอลุ้นกันครับผมเมื่อกี้ก็มีดึงไปแล้วสองสองรอบครับผมวัดไม่อยู่ นี่เป็นเหยื่อชุดที่สองครับผมมารอลุ้นกัน ครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ย้ายขยับมาข้างข้างหน้าอีกหน่อยหนึ่งครับผมว่าตรงนั้นมันเงียบ ก็ลองขยับมาตรงนี้ครับก็มีนาเขามาบอกว่าให้เปิดหน้าลอกด้วยนะครับเพราะว่ายี่สกตัวใหญ่แถวนี้ <laughs> แหมเราก็ลุ้น <laughs> อยากเจอก็มีดึง สองคันนะครับ คันคันหนึ่งกับคันสองครับมีดึง ก็ยังไม่อยู่ครับผม ก็เห็น เป็นคลิปของน้าน้าโอนะครับเขาลงก็ได้ปลานิลไปเยอะครับผมแต่ว่าเขาตกใต้สะพานครับที่มาจากสายสาม ผมมาเมื่อเช้าก็คนเต็มครับผม ก็เลยขยับมาข้างบน ขยับมาข้างหน้าหน่อย ประมาณสักห้าร้อยเมตร ก็หาจุดจุดโล่งๆแบบนี้ครับ ก็มีหลายจุดครับให้ลงได้ครับแต่ว่า จะมีตัวหรือเปล่าก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับผม ไงก็มารอลุ้นนะครับขอขออภัยเสียงรถด้วยนะครับเพราะว่าหมายของเรานี่ครับ อยู่ติดกับถนนครับผม ริมคลองครับผม อันนี้ก็มาจากสนามหลวงสอง แล้วก็นั่งอยู่ตรงนี้ครับตอนไม่กินเนี่ยเราขยับไปเรื่อยๆครับผมขยับหาปลาครับผม <laughs> รอลุ้นกันครับผม มาแล้วท่านผู้ชม <laughs> ตัวแรกของเรา <laughs> โอ้ใสใสใสแดดเดียวครับผมใสปลาเค็ม <laughs> เจอแล้วครับปลานิลคลองทวีวัฒนา ครับท่านผู้ชม ผ่านไปผ่านมาแถวคลองทวีวัฒนานะครับเส้นสนามหลวงสองนะครับ ตอนนี้ก็มีร้านขายขนมของพี่คมครับผมนี่ครับ ครับนี่ก็ทุกอย่างเก้าสิบบาทครับถูกมากเลยครับผมนี่จะเป็นขนมปิ๊บนะครับขนมปิ๊บก็มีเป็นกระปุกแบบนี้ก็มีครับผม นี่ เดี๋ยวผมจะช่วยอุดหนุนพี่แกหนึ่งกระปุกครับผม เลือกได้ครับผม เอาเอากะหรี่ปั๊บแล้วกัน กะหรี่ปั๊บหนึ่งกระปุก นี่อย่างน้อยเราก็ไม่แห้วแล้วครับ <laughs> แต้มสองของเรามาแล้ว <laughs> ไม่ได้ปลาก็ได้ขนมไปฝากคนที่บ้านครับผม <laughs> เอก็ผ่านไปผ่านมาก็แวะอุดหนุนได้ครับผม ขายเฉพาะวันอาทิตย์ครับผม ที่คลองทวีวัฒนาครับผมหน้าตรงข้ามกับ โรงงานท่อน้ำไทยครับผม นี่มาแล้วหนึ่งแต้มครับผม <laughs> มาอีกแต้มครับท่านผู้ชม นี่เริ่มขยับไซส์ขึ้นมาหน่อยครับผม <laughs> ไซส์เริ่มสวยแล้วครับผม สุดยอดครับผมหาเจอแล้วครับปลานิลคลองทวีวัฒนา ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ บ่ายสามแล้วครับ ผลงานของเราก็ยังสองแต้มเหมือนเดิมครับผม ก็ อาจจะเป็นกับเหยื่อเราด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ <laughs> ก็มีดึงครับแต่ดึงไม่อยู่ครับ ก็ไซส์ประมาณสักสองนิ้วสามนิ้ว <laughs> ประมาณสักสามนิ้วปลานิล จะเป็นกับเหยื่อเราหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับผมแต่ว่าพวกนานาที่เขามาตกเขาก็ได้กันประจำนะ วันนี้ของผมก็ได้มาสองแต้มครับมีดึงแต่ว่าวัดไม่อยู่ ไงก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมให้กำลังใจนะครับ ตอนนี้ก็เรากำลังตามหาผลงานอยู่กำลัง <laughs> ผลงานตอนนี้ก็ยัง ลุ่มๆดอนๆครับผม ยอดวิวตกเยอะยังไงก็ฝากติดตามรับชมเป็นกำลังใจเกษียณแก้วด้วยครับผม ส่วนสภาพน้ำก็ไหลไหลเอื่อยกำลังดีครับผม ปลาก็ตามตามที่เห็นพวกนานาเขาตกกันก็ได้พวกปลานิลนะครับก็ไซส์สวยๆไซส์ฝ่ามือครับ แต่ของเราก็ยังยังหาไม่เจอ <laughs> ก็ยังดีที่มาสองแต้มครับผม เราเราลุ้นกันต่อครับผมว่าจากนี้ไปอีกสักสองชั่วโมง ประมาณห้าโมงเย็นนะ จะมีผลงานเพิ่มมาหรือเปล่าครับผมตอนนี้ผมก็ขยับจุดมาเรื่อยครับขยับไปเรื่อยๆตรงไหนไม่คิดว่าขยับไปขยับขยับขยับหาปลา <laughs> หวังว่า จะมีแต้มเพิ่มมาอีกครับผม ยังไงก็รอลุ้นกันต่อครับผม อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับผม อีกหนึ่งแต้มครับผม นี่ แต้มที่สามสวยๆมาเลยครับ ใส่ทอดใส่กำลังทอดครับผม นี่ครับท่านผู้ชม เพิ่มมาหนึ่งแต้มครับผม ใส่สวยๆเลยครับผม มาจนได้ท่านผู้ชม <laughs> ใส่แล้วโทฟี่ <laughs> อุ้ยจังไรเลย นึกว่ายี่สก ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของทริปในวันนี้แล้วครับผม ก็ผลงานวันนี้ก็มีอยู่สามแต้มครับเป็นปลานิลไซส์ประมาณสักสามนิ้ว <laughs> หาตัวยากจริงๆ <laughs> จะเป็นอาจจะเป็นเพราะเหยื่อของเราเองนะครับไม่ดี <laughs> ก็ไม่เคยมาครับคลองนี้ก็เพิ่งจะมาเป็นครั้งแรก แล้วก็ มาก็ได้อยู่สามแต้มครับผม <laughs> ก็ถือว่าไม่แห้วอีกครับ <laughs> ไงก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมมาให้กำลังใจนะครับ หากท่านชื่นชอบคลิปของเราอย่าลืมนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เซียนแก้วด้วยครับผม ยังไงก็จะเดินหน้า หาผลงานต่อไปครับผมไม่ท้อครับผมถึงจะไม่มีตัว ก็ยังมีอยู่สามแต้มครับ <laughs> แต่ก็ เป็นผลงานที่ไม่ค่อยจะภูมิใจเท่าไหร่ครับผม ไงก็ ติดตามเป็นกำลังใจเซียนแก้วด้วยนะครับผม คลิปหน้าเราจะไปกันที่ไหนก็ติดตามชมกันต่อไปครับผม สำหรับนี้ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ เกือบแห้ว